วันนี้เราก็เดินไปสวนน้ำภายในโรงแรมกันนะคะ ฝั่งตรงข้ามของสวนน้ำจะเป็นทะเลนะคะ สำหรับแขกที่เข้าพักนะคะ เราก็จะมีบัตรสวนน้ำแถมมาค่ะ ใครที่ไม่ได้เข้าพักแต่อยากมาเล่นสวนน้ำก็คนละ200นะคะ ภายในสวนน้ำก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรค่ะ ภายในสวนน้ำก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ มีทั้งสระน้ำวน แล้วก็สระเด็ก แล้วก็มีสไลเดอร์สำหรับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ สำหรับที่นั่งก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ที่นั่งเป็นแบบเตียงผ้าใบนะคะ เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ ตรงไหนว่างเราสามารถนั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสไลเดอร์สายรุ้งกันนะคะ คุณพ่อและคุณลูกชอบมากเลยค่ะ ขึ้นลงหลายรอบมาก สไลเดอร์จะคล้ายๆกับที่สวนสยามนะคะ แต่น่าจะสูงน้อยกว่าค่ะ ก่อนที่น้องนาดาจะเล่นสไลเดอร์สีแดงและสีเหลืองที่สูงที่สุดตรงนี้นะคะ น้องก็ได้ไปเล่นอันที่สูงน้อยกว่ามาแล้วนะคะ ซึ่งน้องเล่นได้ไม่มีปัญหาค่ะ พนักงานที่ดูแลข้างบนและการ์ดที่ดูแลข้างล่างก็ดูแลอย่างดีค่ะ คุณพ่อที่ลงมาก่อนน้องก็จะคอยดูน้องตอนที่น้องลงมานะคะ น้ำไม่ลึกมากน้องยืนถึงแล้วแต่ด้วยความปลอดภัยเราต้องดูแลลูกเราค่ะ หลังจากเดินขึ้นสไลเดอร์อันใหญ่จนเหนื่อยแล้วนะคะ มาเล่นสไลเดอร์อันเล็กในสระเด็กบ้างค่ะ หลังจากเราเล่นน้ำจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ไปหาอะไรทานกันค่ะ
อาหารสวนน้ำนะคะ ข้าวผัดทะเล100ข้าวหมูกระเทียม80ส้มตำกุ้งสด120
120
เซตไก่กับเฟรนช์ฟรายไก่สอง120 บาท เอสกระป๋องละ30 บาท อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ
ลากันไปด้วยอาหารมื้อนี้นะคะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จู้